สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามังกรราศีมังกรทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้คือคลิปการทำนายดวง งานเด่นเลขนำโชครายไตรมาสนะคะ เป็นการทำนายเพื่อให้วางแผนชีวิตนะคะ ในช่วง สาม เดือนล่วงหน้าเลยนะคะ ก็จะให้ผลในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยาด้วยกันนะคะ การทำนายครั้งนี้ยังไงก็เป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกัน เอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมากเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่าง ส้มฝากนะคะ กด subscribe กดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ สำหรับการทำนายครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการทำนายแบบเปิดไพ่แบบสิบใบ สิบใบเต็มเซตเลย นะคะ ทำนายตามตำแหน่งต่างๆเหมือนเดิมค่ะ มีในเรื่องของแหล่งพลังงานโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคให้ด้วยนะคะ ช่วงกรกฎาถึงกันยานะคะ ต้องบอกว่า ดาวเนี่ยหลายๆดวง โดยเฉพาะดาวใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในเรือนของ connection เพื่อนฝูงญาติมิตรนะคะ ที่นำในสิ่งที่ดีมาให้โอกาสใหม่ๆมาให้นะคะ แล้วก็ ดาวเสาร์ยังอยู่ที่เรือนชะตาคุณ คือต้องขยันหมั่นเพียร นะ ถ้าเกิดบอกว่าดวงชะตาดีแล้วอยู่เฉยๆ เงินไม่เข้านะคะ นะคะ ดาวเสาร์ชอบคนขยันนะ ชาวมังกรนะคะ ดาวเสาร์ชอบคนขยัน ขยันธรรมดาไม่ได้ด้วย ขยันมากๆด้วย นะคะ ต้องขยันมากๆด้วย แล้วก็ ดาวศุกร์นะคะ กับมฤตยูนะ ยังอยู่ในเรือนปุตตะ ซึ่งเขามาจากเรือนการเงินของคุณนะ ส้มจะบอกว่า คุณจะมีหัวคิดและไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยแหละ ในช่วงไตรมาสนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังคืออารมณ์ร้อน เพราะอาทิตย์อยู่ในเรือนอริ อาทิตย์กับพุธนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสักหน่อย ในการสื่อสารการพูดความใจร้อนต่างๆนะคะ ระงับได้ก็จะดี โอเค มาดูกันที่ไพ่นะคะ เริ่มจากในเรื่องของงานกันก่อน เราไปเรื่อยๆนะนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ไพ่ใบแรกนะ ในช่วงก่อนหน้านี้ละกันนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ ที่ผ่านมา เราอารัมภบทกันก่อน นะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาจริงๆเสน่ห์ชาวมังกรดีมากนะ หลายคนอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทาง มีความคล่องตัวนะ หรือได้โชคลาภ จากยานพาหนะ ยิ่งมูฟยิ่งเดินทาง ยิ่งได้เงินแบบนี้ก็ได้นะคะ เสน่ห์ในการพูดการเจรจาดีค่ะ มีความคล่องตัวมากๆ มาในตอนนี้ค่ะ ในช่วงกรกฎาคมนะคะ ช่วงกรกฎาคม ทั้งเดือนได้ไพ่สามถ้วยหัวกลับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือบางทีมันมีการเซ็นสัญญาทำเอกสารร่วมหุ้นร่วมทุน อาจจะมี การโบกมือลาไป บายบายไป นะคะ ในการร่วมหุ้นร่วมทุนอาจจะต้องระมัดระวังความเห็นไม่ตรงกัน ก็อ่ะเดี๋ยวฉันไปทำอันนี้แล้วกันเธอก็ทำอันนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ย คือแยกตัวออกไป มีการแยกตัวออกไปนะคะ หรือมีการทำสัญญาอะไรกันบางอย่างแล้ว ไม่ได้ทำตามสัญญา หรือต้องระวังกับทีมงานเนี่ย กับทีมทีมงานที่ทำร่วมกันเนี่ยค่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดการเจรจาอย่างที่บอกไปเนาะ คือต้องระวังพูดกันไม่ถูกหูแล้วเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องทำตามไพ่ นะคะ พูดจาเจรจากันดีๆนะคะ นะ คิดซะว่าทำงานเป็นทีมไปด้วยกันไปได้ไกล ส่วนในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ มันก็เป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว นะคะ คือถ้าเกิดใครใครจะแยกตัวมันก็เนาะต้องตามนั้นประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือให้เผื่อใจเอาไว้ประมาณนี้เนาะนะคะ ในเรื่องของงาน ในส่วนของ ความรู้สึกนึกคิดของเราอะ ความรู้สึกนึกคิดของ ชาวมังกรนะคะ ในเรื่องของงานเงินนะคะ ในเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ย ชาวมังกรจะรู้สึกว่า เหมือนหลายคนอยากลงทุนน่ะ อยากทำอะไรใหม่ๆอ่ะ นะ รู้สึกว่าเงินเราอ่ะร่อยหรอนะ หรือเราอ่ะทำให้ คนที่เราพึ่งพา คนที่ดีกับเราอ่ะ เหมือนเราไปพึ่งพาเขาแล้วทำให้เงินเขาร่อยหรอ แต่จริงๆเขาพร้อมเปย์นะ จริงๆเรามีดวงเศรษฐีนีหรือว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะสำหรับชาวมังกร แต่ว่าก็เกรงใจ ชาวมังกรค่อนข้างเกรงใจ คนที่ช่วยเหลือเรา หรือบางทีตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะที่จะต้องเอาเงินไปลงทุนอะไรต่างๆ ขึ้นไพ่สิบเหรียญแล้วก็ควีนเหรียญหัวกลับ ต้องบอกว่าเราค่อนข้างกังวลในเรื่องเงินมาก แล้วเราคิดว่าอยากทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ แต่มันต้องมีการลงทุนประมาณเนี้ย มันต้องมีการลงทุนมันถึงจะดี อะไรประมาณเนี้ย ในบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราใจร้อน เราอยากประสบความสำเร็จที่มันสบายๆกว่านี้อย่างรวดเร็วอะ เออ แต่ว่ามันยังทำไม่ได้อะ ถ้าเราใจร้อนเงินมันยิ่งรั่ว เราก็รู้ ชาวมังกรรู้หมดเลย นะคะ เพราะฉะนั้นให้ชาวมังกรใจเย็นๆนะ เห็นในไพ่เลยว่าใจร้อนอยู่ แล้วสังเกตเลยว่าถ้ายิ่งใจร้อน เงินยิ่งรั่วเยอะนะ นะคะ ในเรื่องการทำงานก็เช่นเดียวกัน การพูดคุยเจรจาเนี่ย ถ้าใจร้อนก็ไม่ได้ผลดีนะคะ เพราะฉะนั้น คิดไตร่ตรองด้วยความละเอียดรอบคอบและใจเย็นนะ นะคะ และทุกอย่างจะดีกว่าเดิมนะคะ ในช่วงเดือนเอ่อ ช่วงเดือนสิงหา นะคะ สิงหาขึ้นไพ่ Judgment ต้องบอกว่าอาจจะมีการ มีตำแหน่ง ไพ่ใบนี้คือผลของการกระทำและส้มคิดว่าด้วยความที่ไพ่อะขึ้นหัวตั้ง ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดนะ ชาวมังกรจะได้เจอกับอะไรบ้างได้เจอกับ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นธุรกิจหลายๆอย่างนะคะมีการได้รับการยอมรับใครที่ทำมาอยู่แล้วนะคะได้รับการยอมรับอย่างดีเลยนะคะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะผู้คนอ้าแขนต้อนรับ หลายๆคนได้ตำแหน่งที่เป็นที่ยอมรับด้วย นะคะแล้วก็ได้ ไปทำงานสำคัญเออเป็นคนบุคคลโดดเด่น ในงานสำคัญสำคัญหลายๆงานต้องบอกแบบนี้นะคะได้รับความชื่นชมไว้วางใจ เพราะอะไรเพราะคุณพูดดีเจรจาดีผลแห่งการทำดีขยันหมั่นเพียรจะทำให้คุณได้ดีนะไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ของ คำพิพากษาเป็นไพ่ของแบบผลของการกระทำเลยถ้าทำดีมาตลอดยังไงก็ได้ดีบอกเลย นะคะ เอ่อ พอช่วง ประมาณนะคะช่วงประมาณเดือนกันยา ได้ไพ่สี่ถ้วยหัวกลับช่วงเดือนกันยาคุณให้กำลังใจตัวเองดีแม้จะมีเรื่องราวที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่สุดหรือมันยังไม่น่าพอใจมากเท่าไหร่ นะคะคือมันมีเรื่องที่ให้น่าพอใจผ่านมาแล้วแหละตั้งแต่ช่วงสิงหาพอช่วงกันยามก็เราก็รู้สึกว่าอืม มันก็พอไปได้แหละ นะคะมันอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเท่าสิงหาแต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่เราให้กำลังใจตัวเองได้ดีอะไรที่มันแย่มันก็ไม่ได้แย่มากมันก็อยู่ในสภาวะที่มันสามารถฟื้นได้ นะคะหลายๆคนจะมีดวงที่ค่อยๆฟื้นต้องบอกแบบนี้นะคะค่อยๆฟื้นแบบนี้เลยเพราะอะไรเพราะคุณให้กำลังใจตัวเองได้ดีนะคะยังไงก็สามารถที่จะทำให้ความคิดอะพอระบบความคิดมันดี นะคะพอใจในจุดที่ตัวเองอยู่พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้นะคะพลังงานบวกมันก็เพิ่มมากขึ้นนะคะต้องบอกว่า แนวโน้มค่อนข้างดีค่ะในช่วงสิงหากันยานะคะอืมสำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิดเราผู้ที่มีอิทธิพลในเรื่อง เอ่อของ การงานนะคะในเรื่องของการงานการเงินต่างๆนะคะ มีควีนไม้เท้าหัวกลับนะคะอันนี้จะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ นะคะ ชาวธาตุไฟเนี่ย ขึ้นสามใบเลยอ่ะ เออขึ้นสามใบเลยนะชาวมังกร ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะทั้ง Queen of Wands นะคะ แล้วก็ King of Wands แล้วก็ เก้าไม้เท้าหัวกลับค่ะ ส้มจะบอกว่าชาวธาตุไฟอ่ะ ชาวเมษสิงห์ธนูคือคนรอบตัวชาวมังกรที่ดีกับชาวมังกรทั้งนั้นเลยนะคะ เขาอยากให้ชาวมังกรได้ดี เขาอาจจะมีการสั่ง หรืออยากให้ชาวมังกรทำตามเขา เขาเป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนหลายๆอย่างต้อง perfect แต่ก็ไม่ถึงกับดุร้ายแรงนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงดีกับคุณนะคะ เขาวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคด้วย ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นชาวธาตุไฟที่อยู่กับคุณเนี่ยนะที่คอย support คุณนะดีมากๆเลยแหละ ต้องบอกแบบนี้คุณมีคนรอบข้างที่แบบดี พร้อมที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องงาน เพราะไพ่ไม้เท้าคือเรื่องงานทั้งนั้นเลยนะคะในเรื่องของเงินเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะ เออ คล้ายๆกันเลยนะคะ ช่วยเหลือทั้งในเรื่องงานแล้วก็ในเรื่องเงิน รวมทั้งชาวธาตุดินด้วยกันด้วย ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันจะช่วยในเรื่องเงินได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคในการทำงานนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่เราอยากจะทำนี่แหละ บางคนอยากทำธุรกิจใหม่ให้ค่อยๆพิจารณานะคะ ค่อยๆลงเงินค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆทยอยลงเงินไปเนาะ บางคนอาจจะมีงานใหม่ งานเพิ่มหรืองานเสริมก็จะช่วยเข้ามา ช่วยเสริมในเรื่องของเงินได้ด้วย แต่ให้ค่อยๆทำค่ะ ให้ค่อยๆเพิ่มดีกว่า ไม่ต้องถึงกับขนาดลงเงินไปเยอะนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยความใจร้อนมันอาจจะทำให้เราขาดการพิจารณาในบางส่วนได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ค่อยๆพิจารณาค่ะ และรับทุกโอกาสที่เข้ามา ส้มคิดว่าหลายๆคน ชาวมังกรจะรับทุกโอกาสที่เข้ามานะคะ มันมีโอกาสเข้ามาหาคุณนะ งานใหม่งานเสริมตำแหน่ง ชัยชนะในการสอบอะไรต่างๆนะคะ มี ขอให้คุณรับ ขอให้คุณมีพลังงานสดใสอ่ะ หนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานสดใส เป็นพลังงานที่เต็มอิ่มไปด้วยความชุ่มชื่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องพร้อมรับทุกโอกาสด้วยพลังงานแห่งความสดชื่นด้วย ใช่ค่ะมันเหนื่อย แต่คุณต้องมองในแง่ดีว่ามีโอกาสมีงานเข้ามาก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรให้ทำนะคะ และมันเป็นโอกาสที่ดีที่หลายๆคนก็อยากได้รับ เพราะฉะนั้นคว้ามันไว้ให้ได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของเรื่องเงินนั้นนะคะ ในเรื่องเงินนั้นเนี่ย อย่างที่บอกว่ากังวลในเรื่องเงินมากเนาะนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาการเงินคล่องตัวนะคะ แต่สิ่งที่ให้ระวังการเงินก็คือในช่วงกรกฎากับสิงหา ในช่วงกรกฎาระมัดระวังในเรื่องเงินเอกสารสัญญา การไปค้ำประกันให้ใครไม่ควรเลย ไม่ควรเลยจริงๆ เพราะมีมันจะแบบมีเอฟเฟกต์ทันที คือการโดนโกงโดนหลอกนะคะ การค้ำประกันให้แล้วเขาก็เอาเงินแล้วไปเลย อย่างเงี้ยค่ะ หรือเพื่อนจะเลิกคบจากการเป็นเพื่อนก็เพราะมีเรื่องของการยืมเงินยืมทองกัน ไอ้ครั้นตอนยังไม่ให้ยืมเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอก ยังคบกันดีอยู่ พอให้ยืมเท่านั้นแหละ หายเลย เลิกคบเป็นเพื่อนเลยระวังแบบนี้นะชาวมังกรนะนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ บางคนอาจจะต้องระมัดระวังพวกคดีความทางแพ่ง เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยว่า คุณต้องพินิจพิจารณาในเรื่องเอกสารนะคะ ในเรื่องเงินเรื่องทองให้ดีด้วยค่ะ ประมาณนี้เลย แต่หลายคนมีเครดิตนะ ถ้าคุณจะขอกู้เงินยืมเงินเนี่ยใช้การพูดที่ดีนะ กู้เงินยืมเงินได้ หรือขอความช่วยเหลือได้ดีมากๆเลย มีคนพร้อมจะให้การช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าคุณทำอะไรที่แบบสุจริตเนาะ เออ นะคะ อยากได้เงินไปต่อยอดนะคะ ในระดับที่เหมาะสม บอกเลยมีคนพร้อมช่วยหรือเครดิตทางด้านการเงินยังดีอยู่ ในช่วงกันยาการเงินก็จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นด้วยนะคะ ต้องบอกว่าการเงินมีช่วงที่จะต้องระวังแค่ในช่วงกรกฎาสิงหาประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการเงินก็ยังต้องบอกว่าภาระอะไรหลายๆอย่างยังเยอะ เพราะฉะนั้นการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ เวลามีโอกาสทางด้านการงานเข้ามารับไว้เลย มันจะเป็นทางรอดนะคะ ทางสำคัญที่จะทำให้คุณมีเงินคล่องตัวหมุนได้คล่อง ประมาณนี้นะคะ คุณสามารถในส้มว่าในไตรมาสนี้ ชาวมังกรหลายคนนะคะ สามารถที่จะวางแผนในเรื่องของการเงิน แล้วมีคนข้างๆช่วยวางแผนในเรื่องเงินด้วย ถ้าเรากังวลมากๆก็มีคนช่วยวางแผนให้ ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวมังกรก็ไม่ได้ดื้ออะ ไม่ได้ดื้อนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องเงินอะไรต่างๆ ก็ถ้ามีคนช่วยวางแผนส้มว่าไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ในส่วนของสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวมังกร ที่ต้องระมัดระวังนะ ในช่วงไตรมาสนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง เป็นหูตาคอจมูก <laughs> หอบหืด ไอจาม ไซนัส ประมาณเนี้ย ทำฟัน เนี่ย เกี่ยวกับช่องปากอะไรต่างๆเนาะนะคะ แล้วก็ผดผื่น สิว ผดผื่นคันต่างๆนะคะ ระบบย่อยอาหารต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ นอกนั้น นอกนั้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ระบบย่อยอาหารก็ปกติ กระดูกมาแรงนะ กระดูกนะ หลังคอบาไหล่ มาแรงเด้อ สามใบเลยนะคะ ก็จะมีกระดูกนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ ช่องปาก แล้วก็สิวอะ ผดผื่นคัน ประมาณนี้นะคะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภกันบ้างเนาะ โชคลาภนะคะที่ เอ่อ เดี๋ยวย้อนไปก่อน ย้อนไปในเรื่องของงานเด่นก่อนเนาะ เออ ก่อนที่จะมาเรื่องโชคลาภ งานเด่นนะคะ ที่คุณทำได้ดี งานที่เกี่ยวกับการวางแผนต่างๆ และโดดเด่นมาก งานที่เกี่ยวกับการใช้เสียง งานดูแลผู้คน งานเจ้าขององค์กรนะคะ การใช้เสียงทุกประเภทเลย งานที่แบบจะต้องเจอมวลชนเยอะๆเนี่ยคุณทำได้ดีนะ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับน้ำและอาหารเนี่ยโดดเด่นมากๆนะคะ งานที่เกี่ยวกับน้ำและอาหารดีค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะการขายน้ำต่างๆนะดีนะคะ อ่ะมาดูโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภส่วนใหญ่มาจากชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ทะเบียนรถด้วยนะคะ ลักษณะ ห้าไม้เท้าจะน่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มทีมของคุณที่คุณอาจจะมีการถกเถียงบ่อย แต่เลขที่เขาชอบหรืออายุเขานะ อาจจะทำให้คุณได้รับโชคลาภได้ ห้าดาบชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลจะเป็นคนดื้อๆสักหน่อย เป็นคนผอมๆนะคะ ร่างเล็กๆ ดื้อๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ เลขนำโชคนะคะของ ชาวมังกรนะ เลขนำโชคชาวมังกรได้หนึ่งแปดศูนย์ค่ะ ในไตรมาสนี้นะคะ ก็คือรวมทั้งไตรมาสเลยนะคะ หนึ่งแปดศูนย์นะ ส้มให้ครั้งเดียวบริหารกันเอาเองนะคะ โดดเด่นคือ หนึ่งแปดศูนย์ ค่ะ มาดูกันสำหรับไพ่ Oracle กันบ้าง แนะนำอะไร ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ แนะนำอะไร ในช่วงไตรมาสนี้ในเรื่องงานเงินต่างๆนะคะ กับชาวมังกรบ้างค่ะ ไพ่บอกว่าอนาคตอยู่ในมือคุณนะ self-fulfilling prophecy นะคะ หมอดูอะไรต่างๆเนี่ย คนให้คำปรึกษาเนี่ย เขาก็แค่ เหมือนดูสมมติฐานให้คุณว่าถ้าไปทางนี้จะเป็นยังไง ไปอีกทางนึงจะเป็นอย่างไร แต่ตัวคุณเองต้องเลือกทางที่คุณรู้สึกว่า ผลมันเป็นที่น่าพอใจที่สุดอะ เลือกไปแล้วไม่เสียดายอะ เออ นะคะ นี่คือภาพฝันของคุณ คุณอยากประสบความสำเร็จคุณมองเลยแล้วคุณเดินตามเลย เมื่อคุณไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้อะไรต่างๆ คุณจะรู้แล้วว่าแนวทางที่จะไปในทิศทางนี้เป็นแบบไหน แล้วคุณเดินไปเลย ความสำเร็จอยู่ในมือคุณเลยค่ะ อยู่ที่คุณเลือกเลย นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ คือ discernment นะคะ follow your intuition ก็คือเรื่องของการที่คุณเชื่อในเซนส์และลางสังหรณ์ เซนส์และลางสังหรณ์ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เอาจริงๆแล้วอะ มันเกิดขึ้นจากการเสาะหาความรู้ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่เรามองคนนะคะ แล้วเราอาจจะก็เคยได้เรียนรู้มาเรื่องโงเ่เฮงเรื่องอะไรนะ เรามองคนแล้วเรารู้สึกเอ๊ะ ก็อย่าเพิ่งไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรกับเขาประมาณเนี้ย นะคะ ใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาเนี่ยแหละ พวกนี้แหละ มันเป็นที่มาของ Sixth Sense นะคะ ประสบการณ์ที่เราได้รู้มา เจอมาเรื่องเงินเรื่องงาน ไม่ว่าจะผิดพลาดมาหรือดีมา ทำให้เราดูคนออก ทำให้เรามีประสบการณ์ว่า เออ ถ้ามันเป็นประมาณเนี้ย ผลมันต้องเป็นประมาณนี้แน่เลยถ้าเราทำ เพราะฉะนั้นให้ใช้ประสบการณ์เก่าๆมาสอนเรานะคะ นะ มันก็คือเซนส์ที่บอกเรานั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าปิดประสบการณ์เก่าๆ อะไรอะไรมันก็จะคล้ายๆเดิมอะไร เออ <laughs> อะไรอะไรมันจะคล้ายๆเดิม คนที่เคยทำไม่ดีกับเรายังไงก็จะทำไม่ดีแบบนั้น อย่าไปร่วมทำ ธุรกรรมอะไรกับเขา เออ ประมาณนี้เลยนะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้จริงๆนะคะ ได้แค่เปลี่ยนตัวเองเลยนะ นะคะ Chosen นะคะ ให้คุณทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่แตกต่าง นะคะ สิ่งที่แตกต่างจากผู้คนอื่น คือการมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ในการทำธุรกิจของคุณนะคะ หาให้ได้สักอย่าง นะคะ เพื่อที่จะดึงดูด นะคะ ดึงดูดคนนะคะ หรือจะเป็นการดึงดูดในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะคะ ในการทำงานให้มีการครีเอทีฟไอเดียใหม่ๆนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ เออมันเป็นเฉพาะตัว นะมันเป็นความสามารถพิเศษที่ดีๆของคุณน่ะโชว์มันออกมา หยิบมันออกมานะคะ ที่มันไม่เหมือนใครนะคะ หรือมีน้อยคนที่จะเหมือนคุณในที่ทำงานนั้นในแวดวงธุรกิจนั้น โชว์มันออกมาเลย นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จความแตกต่างตรงเนี้ยนิดนึงนะคะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วดึงดูดนะคะ ลูกค้าดึงดูดผู้คนหรือแม้กระทั่งคนที่ยอมรับนับถือในตัวคุณน่ะนะคะ ให้เขายอมรับนับถือในตัวคุณมากขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณชาวมังกรมากๆเลยนะคะ ขอให้ชาวมังกรทุกคนนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดี สำเร็จก้าวหน้านะคะ มีความร่ำรวยมีโชคลาภแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ